สูตรลับสูตรลับสูตรลับนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับเนาะหลายๆท่านถามกันเข้ามาหลายๆท่านนะครับโชคดีกับในสูตรนี้หลายๆท่านนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ยังไม่เห็นสูตรนี้ จะมานะครับให้ดูในสูตรลับนะฮะสูตรลับที่ใช้มาน่าจะ 2-3 ปี 4 ปีแล้วมั้งนะครับเนาะในแผ่นนี้นะครับแผ่นนี้นะฮะจะเป็นแผ่นไหนไปไม่ได้นะครับผมตั้งชื่อแล้วนะเหมือนหวยใบสีนู่นใบนู่นใบนี่ผมให้เป็นหวย ใบชัยดวงเฮแล้วกันนะ หวยใบชัยดวงเฮนะครับใบนี้ก็จะมีในสูตรอะไรดีรวยไปดี499 19 ปีสูตรดับล่างล่างเดินดีบางท่านบอกให้ตัดสูตร19 ปีไปผมยังไม่อยากตัดนะฮะก็กลัวมันจะเข้าแต่ไม่ตัดออกไปก็มาดูได้นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเลขดับก็ได้เนาะเนี่ย ในชุด3ตัวซื้อชุดที่มันตรงตรงนี้ก็ไปตัดออกก็ได้นะเพราะว่ามันไม่เข้าเนี่ยมันก็ช่วยได้นะมันไม่เข้าก็เอาเป็นเลขดับเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรล่าสุด สูตรลับนี่นะ เมื่อกี้สูตรลับซื้อๆนะครับสูตรนี้เป็นสูตรลับ สูตรลับมาก นี่ ก็จะเป็นในสูตรที่ผมเคยลงสูตรแล้วแหละแต่มันก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะ เป็นสูตร3ตัวลองไม่ลงดูซินะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะลองไม่ลงสูตรนะว่ามันจะนะครับว่ามันจะเข้าเหมือนเดิมไหมเนี่ย2งวดแล้วเนี่ยที่ผมสังเกตดู สูตรลับมากนะครับ เนี่ยตั้งแต่ในงวดที่94เลยนะ8 9 4 5 4ก็มา54นะ5ก็มา89เนาะ89นะ3ตัวก็มันอยู่ในตรงนี้ด้วยกันนะแล้วก็มา54ด้วยแล้วก็ในล่าสุดนะเป็น5 6 3นะแล้วก็32ก็มาในที่ใน63เนาะ สังเกตว่ามันหลักหน่วยนะเนาะ3ตัวนี้ก็อาจจะเอาหลักหน่วยมาจับเนาะเป็นเลขพี่เลขน้องด้วยนะ ล่าสุดอาจจะเอาตำแหน่งตรงนี้ไปจับกับในหลัก10ก็ได้หลักร้อยตัดออกไปเลยนะเปลือง <laughs> เลยเนาะเนี่ยอาจจะเอามาจับ3ตัวแบบเนี้ยถ้าดูแบบเนี้ย นะเป็น5 6 3เป็น8 9 4หวยออกแล้วก็ขอให้มันเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะสูตรลับมากนะสูตรที่ลับน้อยนะ นี่สูตรก่อนหน้านี้นะที่ลงให้ไป ก็ถือว่าในสูตรเนี้ยสูตรลับสูตรเนี้ยก็ ตัวเด่นไม่มานะในงวดไหนตัวเจาะไม่มาเนี่ยก็ถือว่าหลักหน่วยมันมาเลขเด่นอยู่นะฮะก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย1กับ7ยิ่งในงวดไหนนะครับที่หลักหน่วยเนี่ย งวดก่อนเนี่ย9กับ3ถ้าหลักหน่วยมันไปชนกันกับในสูตร499เนี่ย เลขเด่นมันมักจะมาเนาะเนี่ย มาเจาะข้อเลย เนี่ยก่อนหน้านี้เหมือนกัน4กับ5อ่ะแล้วก็มาดูในสูตร499 4กับ5อ่ะเห็นไหมครับเนี่ย ก็มีในสูตร499ก่อนหน้านี้อ่ะงวดที่ออก7 7 3 7 7 5 0 5กับ2เนี่ย ในสูตร499ไม่มี5กับ2แล้วก็เนี่ย งวดที่ออก0 0 5 1 5กับ6เนี่ยหลักหน่วย5กับ6ก็อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับมันมี5เนี่ยมันก็มาเจาะ51นะซึ่งในล่าสุดในสูตรลับ1กับ7เนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วนะครับ1กับ7ไม่มีในเลขเด่นในสูตร499เลย นะ แต่มีในสูตรไหนมีในสูตร นี่นะสูตรนี้เข้าหลายงวดแล้วนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนนะ ในงวดที่แล้ว ก็เข้านะงวดก่อนก็เข้าหลายงวดแล้วนะสูตรนี้ ลองไปตามแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูในสูตรลับมากนะครับ สูตรลับมากสูตรลับมากนี่สูตร บ่เห็นบ่เห็นให้เบิ่งดอกสูตรนะครับเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวมันก็หลุดนะ สูตรนะ บางสูตรนี่คำนวณปุ๊บหลุดปั๊บนะ พอคำนวณหลังบ้านนี่เข้าดีดีนะ สูตรหลังหวยออกตัวนี้ซุ่มมันนี่นะครับเนาะ <laughs> อ่ะผลในงวดที่แล้ว สูตรลับก็ไปเฮ็ดสูตรให้เบิ่งแล้วเนาะเฮ็ดให้แล้ว สูตรนี้ผม ทำสูตรนานแล้วเนาะ แต่มันเพิ่งกลับมาเข้าอีกนะในสูตรนี้ ก็เหมือนสูตร499เนาะ สูตร499แล้วก็สูตร นะครับ19ปีแหละ เอางวดนี้3ตัว3ตัว จะได้ร่วมบุญสร้างหลังคาวัดเนาะ หลังคาวัดอยู่บ้านเกิดนะครับ ทำบุญก็ส่วนมากผมให้ทำบุญเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยเนาะ หารหลักร้อยนะหลักร้อยก็ ไม่ได้ทำสูตรให้ดูเด้อเอาแผ่นนี้ไปเบิ่งเลยนะครับเนาะ หลักแสน ก็ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ9 7เป็น63เป็น0เป็น5 0 5 0ได้แล้วหลักร้อยเป็น3นะครับแล้วก็4ส่วนในหลัก10 5 5สูตรลับก็บ่ให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะเอาตะเลขไปเบิ่งโหลดนะครับเนาะ 5 5 5 5 5บ่ได้หัวรอเด้อนะครับคำนวณสูตร6 2เป็น12นะ หลัก10ได้2กับ3เมื่อบ่แม่นเลขเบิ้ลติ ตัวเก่าที่32เนาะได้ออกตัวเดิมเลยนี่3หลักแสน3 5 9 4 5 5 7 3 21 5 5 9 45 4 7 4 7นะฮะ4คูณ7เป็น28 7 5 35 15 5 5 5 5เป็น9แล้วก็0อ่ะ โอเคนะฮะสูตรลับ3 4 2 3 9 0 3 4 2 3 9 0นี่ มันเป็นสูตร3ตัวนะสูตรนี้ ก็ต้องนำไปตัดนะฮะแต่เท่าที่ดู2งวดก่อนหน้านี้มันก็มาบน นะครับเนี่ย ถ้า เนี่ยถ้าดูแบบนี้นะ4 9 8 3 5 6เป๊ะๆเลยนะล่าสุดก็ต้องเป็น2 9 0แต่29นี่เหมือนจะเป็นเลขรอคอยนะไม่ออกสักทีนะครับก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับอาจจะเป็น นี่อยู่ในนี้นะ ถ้านำไปตัด นำไปตัด2ตัวนะฮะ ก็จะเป็นในที่3 3 2 3 9 3 0 4 2 4 3 4 9 4 0หายตัวไหนไปเนี่ย3 4อยู่นี้แล้วแล้วก็2 2 3ไปแล้ว2 9 2 0 2 4อยู่ในนี้เนี่ย ถ้านำมาตัด2ตัวนะครับก็ได้ในชุดอยู่ในนี้แหละนะครับ หรือ3ตัวถ้า3ตัว อันนี้เป็นหลัก10เนาะก็ต้องเป็น2 2 0 9เนี่ย นะจากเท่าที่ดู2งวดที่มันผ่านมานะครับ นี่5 5 6 3 8 9 4ล่าสุดก็ต้องเป็น มันต้องเป็น9 0 2ตัวเนาะ902ซื้อไว้ติดไว้นะฮะ ไปกดเบิ่งเป๋าตังกันนะเพื่อถึงรางวัลที่1นะครับ902นะฮะชุดเดียวลองนำไปซื้อลองนำไปจำแล้วกันนะครับเนาะนะไม่แน่ท่านอาจจะโชคดีนะฮะถูกรางวัลที่1ก็เป็นได้บางท่านอาจจะไม่เคยถูก3ตัวตรงๆก็อาจจะถูกในงวดนี้ก็เป็นได้หรือมันอาจจะไม่ออกเลยก็เป็นได้นะครับและนี่ก็เป็นในสูตรลับนะฮะสูตรลับมากนะสูตรลับมากลับมากแล้วก็สูตรลับน้อยสูตรลับซื่อๆนะฮะในแผ่นชัยดวงเฮนะฮะก็ขอให้ได้เฮกันแล้วกันหรือจะเอาตรงนี้แหละไม่ซื้อนะฮะสูตรที่มันเข้าบ่อยๆก็คือสูตรนี้แหละอะไรดีช่วงที่มันเข้าแล้วก็สูตรนี้ที่มันเข้าสูตรนี้มันก็เข้าเหมือนกันผมให้เป็นเลขดับนะในสูตรนี้ <laughs> แล้วก็ดับล่างก็เอาอยู่นะเอาอยู่เอาอยู่นะฮะดับล่าง ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ